สวัสดีครับสวัสดีครับน้องอัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่โยลิน
เอาละครับ เจอกับเราสองคนแบบนี้เป็นประจำนะครับ ทุกๆวันเสาร์ทางททบห้าเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสองห้าสิบห้านาทีครับ
พรุ่งนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาเป็นวันอะไรพี่โยลินทราบไหมคะ
แน่นอนครับ นั่นคือวันวาเลนไทน์นะครับ หรือว่า Valentine Day นะครับ ความรักนะฮะ นอกจากจะแบ่งให้กับแฟนของคุณแล้วนะครับ อย่าลืมแบ่งปันความรักดีๆแบบนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่เพื่อนพ้องแล้วก็พี่น้องด้วยนะครับ แต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปชีวิตพี่จะเป็นอมตะไม่มีวันตายครับ
ทำไมอะคะพี่โยลิน
เพราะพี่เกิดมามีชีวิตอยู่เพื่อเธอตลอดไปครับ
โอ้โห ไปพักชมผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่ และกลับมาอยู่กันต่อในรายการ Car on ที วี ค่ะ
รักธรรมดาจะกลายเป็นรักที่พิเศษที่สุดก็ต่อเมื่อคนนั้นเป็นคนที่เรารักมากที่สุด
โอ้ยพี่โยลินทำงานก่อนค่ะ อังก็ยังมีภาพบรรยากาศงานตรุษจีนที่ผ่านมามาฝากคุณผู้ชม ไปชมพร้อมกันในช่วงควรรู้คู่รถค่ะ ช่วงควรรู้คู่รถ สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่วงคนรู้คู่รถในสัปดาห์นี้ อังก็ได้มายืนอยู่ที่ถนนเยาวราช จะพาคุณผู้ชมมาพบกับภาพบรรยากาศ งานเฉลิมฉลองตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะยิ่งใหญ่และอลังการขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ และตอนนี้ก็เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ กับงานเฉลิมฉลองตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ถนนเยาวราชค่ะ อีซูซุร่วมกับกรุงเทพมหานคร นำมังกรทองมาเฉลิมพระเกียรติที่สวยงามและยาวถึง แปดสิบสี่ เมตร ร่วมงานเทศกาลตรุษจีนเยาวราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบห้า ในการแสดงประกอบแสงสีเสียง ตะการตาในชื่อชุด มหาเทพวานรจอมอิทธิฤทธิ์ก่อนแห่ไปตามถนนเยาวราช หรือถนนสายมังกร ให้ประชาชนได้สัมผัส เพื่อรับพลังอำนาจแห่งพญามังกรทอง และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่ทางอีซูซุนำมังกรทองมาเฉลิมพระเกียรติ พร้อมแสงสีเสียงสุดอลังการค่ะ พญามังกรทอง มีรูปแบบของมังกรตามคติโบราณ สัตว์เก้าชนิด หัวคล้ายอูฐซึ่งมีหนวดเขายาว สองข้างริมฝีปากมีหนวด ลิ้นแหลมคมเหมือนดาบ ตาเหมือนกระต่าย เขาเหมือนกวาง หูเหมือนวัว คอเหมือนงู ท้องเหมือนกบ ลำตัวมีเกล็ดแบบปลา มีครีบตลอดแนวสันหลัง และหางเหมือนปลาบางชนิด ขาและกรงเล็บเหมือนเหยี่ยว ฝ่าเท้าเหมือนเสือ ดวงตาให้แสงเจิดจรัสดั่งพระเมตตาสู่ประชาชนทั่วหล้า ส่วนลำตัวมีสีเงินและสีทอง ประหนึ่งความเจริญรุ่งเรืองทั่วทุกอณูของแผ่นดินไทย
อยากจะเรียนถามท่านประธานนะคะว่ามังกรทองของอีซูซุนั้น
ครับ
สร้างขึ้นตั้งแต่ปีอะไรและเพื่ออะไรคะ
えーっとですね、これはにせんいちねん、あの、王様のですね、ななじゅうにさいの誕生日に、まあ、王様の健康を祈って。
ท่านประธานนะคะก็ว่ากล่าวว่าอีซูซุนั้นสร้างมังกรทองเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ในวาระที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ปีนี้เราก็มาโชว์ที่ตรุษจีนเยาวราชนี่เป็นปีที่ สิบหก แล้วนะคะ ติดต่อกัน ท่านประธานคะในโอกาสตรุษจีนนี้นะคะ
ครับ
ก็อยากให้ท่านประธานกล่าวอะไรกับผู้ชมคนไทยสักเล็กน้อยนะคะ
そうですね。あの、今日は突進で、えー、非常におめでたい日です。えー、タイの皆さんも。
ค่ะท่านประธานบอกว่าตรุษจีนก็เป็นวาระพิเศษนะคะ ก็ขอถือโอกาสนี้นะคะอวยพรให้ท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ประสบความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น
จบลงไปแล้วค่ะ กับงานเฉลิมฉลองตรุษจีน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยิ่งใหญ่และอลังการมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้น่าเสียดาย หมดเวลาในช่วงคนรู้ผู้รถแล้วค่ะ ไปพักชมผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่ แล้วกลับมาอยู่กันต่อในรายการ Car on TV ค่ะ สนับสนุนโดย รุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
และตอนนี้นะครับช่วงความอร่อยมารออยู่แล้วนะครับในสัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปหาของอร่อยทานด้วยความรักกันเลยครับ
จะอร่อยและเด็ดขนาดไหนตามอังไปชิมในช่วงของเด็ดกทมค่ะ
เอ๊ะอังจะพาไปกินอะไรอ่ะพาไปกินอะไรเดี๋ยวก็รู้เองเดี๋ยวรู้จริงนะ
ช่วงของเด็ดกทม สนับสนุนความอร่อยโดย รุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power มาแล้วค่ะคุณผู้ชมมาอยู่กันในช่วงของเด็ดกทมค่ะ วันนี้อังจะพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันค่ะ ร้านนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ติดแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ว่าจะเด็ดและอร่อยขนาดไหน ไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ และตอนนี้อังก็ยืนอยู่กับพี่หนูเล็ก เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณสูตรแม่ทองย้อยค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนูเล็ก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อังอยากทราบว่าร้านนี้เปิดมานานกี่ปีแล้วคะ
ค่ะ ประมาณสี่ปีได้ค่ะ
ที่มาของชื่อร้านล่ะคะ
พี่จะตั้งเป็นชื่อของแม่ค่ะ เป็นสูตรแม่ทองย้อยก็คือแม่พี่
สูตรนี้มีมานานหรือยังคะ
อ่า ประมาณ ยี่สิบ ปีอะค่ะ เพราะสูตรของเราจะไม่ค่อยเหมือนใคร คือของเราใส่กะทิสด แล้วก็เป็นพวกเต้าหู้ยี้โบราณนะคะ
ที่เด็ดของทางร้านมีอะไรบ้างคะ
ทีเด็ดของทางร้านเราก็จะเน้นพวกกระทะไฟ ลวกจิ้ม หมูตุ๋นของเราจะอร่อยมาก เพราะเป็นสูตรของเราเอง
ฟังแล้วน่าทานจังเลยค่ะ อังขอไปชิมหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ทีเด็ดก็อยู่ตรงหน้าอังแล้วค่ะคุณผู้ชม น่าทานมากๆเลยค่ะ พี่หนูเล็กคะ ชามนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ชามนี้ชุดปลาลวกจิ้มนะคะ จะประกอบด้วยลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้ง และน้ำจิ้มของเราจะรสเด็ดมากเลยค่ะ
แล้วชามต่อไปเลยคะ
อันนี้ก็คือชุดหมูลวกจิ้ม ก็มีหมูหมักนุ่ม แล้วก็ลูกชิ้นหมู
อันนี้ที่เด็ดของทางร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คืออะไรคะเนี่ย
คือเกาเหลากระทะไฟ อันนี้ทั้งถูกทั้งอร่อย น้ำซุปของเราจะไม่เหมือนใคร ของเราจะเครื่องเทศเข้มข้น แล้วก็ผสมกะทิสดเข้าไปอย่างที่บอกอ่ะ คือเรือโบราณ อันนี้จะอร่อยมาก และถูกด้วย
อังขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
จุดมัดใจของทางร้านตลอดระยะเวลาที่เปิดมาคืออะไรคะ
คือเกาเหลากระทะไฟเนี่ยค่ะ น้ำซุปของเราจะเน้นเครื่องเทศ แล้วก็รสชาติจะเข้มข้น แล้วก็ร้อน แล้วก็ถูก แล้วบรรยากาศร้านเราก็ดีติดริมแม่น้ำเลย
อังเชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากจะมาทานร้านนี้แบบอังกันแล้วใช่ไหมคะ ร้านนี้อยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ อยู่ถนนพระรามสามนะคะ อยู่วัดด่านพระรามสาม ซอยพระรามสาม สามสิบสี่ ตรงเข้ามาติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก
ร้านนี้เปิดปิดและหยุดวันไหนบ้างคะ
ค่ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดเวลา แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของทางร้านตาม เฟซบุ๊ก นี่เลยค่ะ
และวันนี้อังต้องขอขอบคุณพี่หนูเล็ก เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณสูตรแม่ทองย้อย ที่ให้อังมาชิมของอร่อยในสัปดาห์นี้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนความอร่อย ที่พาอังมาชิมของอร่อยทุกสัปดาห์ รุ่นใหม่ Isuzu หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ขอบพระคุณค่ะ ไปพักชมผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่ แล้วกลับมาอยู่กันต่อในรายการ Car on TV ค่ะ
ข่าวสารร้อนๆประเด็นร้อนของวงการยานยนต์ในรอบสัปดาห์
มาเสิร์ฟผ่านหน้าจอคุณผู้ชมในช่วง News ค่ะ
News Car ช่วง News Car
ช่วง New Car ในสัปดาห์นี้ทางรายการ Car on TV จะไม่พลาดนำข่าวสารร้อนๆในวงการยานยนต์มาฝากคุณผู้ชมกันครับ เริ่มจากบริษัทซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดแถลงข่าวแนะนำผู้นำองค์กรคนใหม่มิสเตอร์โยจิมุโรสกะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดคนใหม่ล่าสุดพร้อมกันนี้นายวัลลภตีเลิกงามผู้อำนวยการฝ่ายการขายและการตลาดบริษัทซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดร่วมแถลงผลประกอบการประจำปีที่ผ่านมาและนโยบายการดำเนินงานในปีนี้ สำหรับทิศทางการสื่อสารการตลาดในปีนี้ซูซูกิมุ่งชูกลยุทธ์ sport marketing เน้นส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมด้านกีฬาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาประเภทฟุตบอลซูซูกิยังมอบความสนุกให้กับคอลูกหนังโดยเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการใน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพและได้เปิดตัว brand ambassador นั่นคือคุณซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโค้ชฟุตบอลทีมชาติไทยอีกด้วย
ในขณะที่ภาพรวมตลาดรถยนต์เนี่ยมีอัตราการเติบโตที่ลดน้อยลงนะครับแต่ซูซูกิเองเนี่ยก็มีปัจจัยบวกภายในของเรา ซึ่งเราเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการสื่อสารทางการตลาดเนี่ยวันนี้เราเป็นการยืนยันนะครับว่าคุณซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ยก็มีส่วนร่วมที่ทำให้พวกเราเนี่ยเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้น รวมถึงประสิทธิภาพการทำงานด้านอื่น ๆ ที่เราสามารถใช้คุณซิโก้เนี่ยเป็นสื่อหรือเป็น ambassador ที่ดีนะครับในการเข้าถึงทุกครัวเรือนนะครับในปีที่ผ่านมา
รู้สึกอบอุ่นนะครับแล้วขอบคุณทางซูซูกินะครับที่ให้ความไว้วางใจจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทุกคนในเมืองไทยเนี่ยติดตามเชียร์ฟุตบอลเราได้แชมป์ซูซูกิครับมานะครับนั่นคือผลพลอยได้ของตัวพี่โก้เองนะครับจริงๆแล้วเราก็จะพยายามทำงานร่วมกับซูซูกิให้มากยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนในปีนี้ก็จะเป็นการแข่งขันเขาเรียกว่าป้องกันแชมป์อีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนธันวาก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนอกเหนือจากงานหลักที่เราทำอยู่แล้วก็คืออาจจะได้มีโอกาสไปพบปะแฟนๆที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะที่เป็นลูกค้าของซูซูกิเองเพื่อการโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้คนไทยรักฟุตบอลไทยแล้วก็รักซูซูกินะครับ
และมาต่อกับทางด้านผู้นำฟิล์มกรองแสงอันดับหนึ่งบริษัทเทคโนเซลเฟจำกัดจัดการแข่งขันโบลิ่งกระชับมิตรและขอบคุณสื่อมวลชนลาบีน่าสไตรเกอร์ปาร์ตี้ สองพันสิบหก เพื่อเป็นการขอบคุณสื่อมวลชนที่คอยดูแลและสนับสนุนลาบีน่ามาตลอดระยะเวลา ยี่สิบปี
ฉันเดียวคงไม่แข็งแรง แต่เมื่อเรารวมกันช่วยกันก็แข็งแกร่ง จะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั จะนานสักเพียงใดเราพร้อมจะก้าวไกล ต่อไปไม่มีจะหยุดยั้ง เมื่อเรายังมี
โดยมีสื่อมวลชนเข้าร่วมการแข่งขันอย่างอบอุ่นและคับคั่งที่บูโอลิทึมแอนด์โบชั้นห้าสยามพารากอนที่ผ่านมา
ลามีนาเธอนี้คือความสำเร็จ
อีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ของวงการยานยนต์กับบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด เปิดตัว Honda บี อาร์ วี ยนตกรรม Active Sport Crossover ใหม่ ด้วยดีไซน์ภายนอกสไตล์สปอร์ตที่แข็งแกร่งในทุกมิติ มอบคุณค่าใหม่ด้วยการเป็นรถ เอส ยู วี รุ่นแรกในระดับนี้ที่มาพร้อมกับเบาะ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง ปรับเปลี่ยนตามการใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ เต็มเปี่ยมทุกความมั่นใจในการขับขี่ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า และระบบเกียร์ ซี วี ที ใหม่ที่พัฒนาภายใต้ Earth Dream เทคโนโลยีรองรับพลังงานทางเลือก อี แปดห้า พร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยที่ครบครัน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสัมผัสรถยนต์ Honda บี อาร์ วี ได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ หรือในงาน บี อาร์ วี Brief Discovery ที่จัดขึ้นทั่วประเทศ
ถ้าพี่โยลินเหนื่อยกับการวิ่ง ก็ให้มาหยุดนิ่งตรงที่อังค่ะ
แต่ทุกคนอัง เดี๋ยวพี่จะชวนอังและคุณผู้ชมไปวิ่งกันดีกว่านะฮะ แต่ว่าจะวิ่งที่ไหนนั้นเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันในช่วง Happy Today by Toyota ครับ ช่วง Happy Today by Toyota
ขนาดผมนั่งรถมานะผมยังรู้สึกว่ามันลำบากเลยด้วยทางที่มันคดเคี้ยวมันลาดชันและมันขรุขระ แต่น้องๆเขาเดินเท้ามา วันนี้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ สวัสดีนะครับน้องๆพี่กันนะครับพี่กันเป็นตัวแทนจากกิจกรรมของ Toyota Is Mine พี่จะมาเล่านิทานให้กับน้องๆฟังกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวปรบมือดังๆให้กับนิทานเราเลยนะครับเอาปรบมือ
เรื่องราวของเจ้ารองเท้าที่ชื่อว่าชูชู
สวัสดี เราชูชูเอง
ที่มีความร่าเริงชอบการเดินทาง เจ้ารองเท้าอ่ะชอบสำรวจ ขึ้นเขาลงห้วย และยังชอบเตะฟุตบอลด้วยนะ เจ้ารองเท้ามีความสุขกับการเดิน การวิ่ง และการเต้น
ว้าว
ระหว่างที่เจ้ารองเท้ากำลังเต้นอย่างสนุกสนาน ก็มีเสียงดังขึ้นมาดัง
กัดซะแล้ว
และเหมือนฟ้าฝนยังลงโทษเจ้าชูชู ตัวเจ้าชูชูนั้นดูโทรมไปมาก มันหดหู่และหมดกำลังใจ
เจ้าชูชูทำกิจกรรมเยอะมากเกินไปพอใช้ไปเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มเหนื่อยเริ่มล้าแล้วก็เริ่มหมดแรงถ้าอยากให้เขากลับมาเป็นแบบเดิม อาจจะต้องใช้กำลังใจจากพวกน้องๆนั่นแหละครับ ขอให้น้องๆทุกคน หลับตาครับ แล้วส่งกำลังใจส่งแรงใจ ช่วยเจ้าชูชูให้กลับมาเป็นแบบเดิม สาม สอง หนึ่ง ทุกคนลืมตาครับ
เรากลับมาแล้ว พร้อมกับพาแฟนมาด้วย สวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลย ชูชูมีอะไรจะตอบแทน ช่วยหลับตาให้ชูชูอีกครั้งสิ
นับถอยหลังพร้อมๆกันเหมือนเดิมเนาะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลืมตาครับ หลังจากที่น้องๆเขาเปิดตามาแล้วเขาเห็น รองเท้าวางอยู่ตรงหน้าน้องๆเขาครับกองพะเนินเลยครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นของมีค่าอะไรมากนัก แต่สิ่งที่เห็นจากแววตาน้องๆคือ ความสุขมากกว่า ขอขอบคุณนักวิ่งทุกคนที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการบริจาครองเท้าให้กับน้องๆ แล้วพบกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ที่ Facebook Toyota is Mine
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของรายการเราได้นะครับ ผ่านทางแฟนเพจที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ เข้าไปแล้ว search หาคำว่า Car on ที วี เป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ และสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม เข้าไปแล้ว search หาคำว่ารายการเป็นภาษาไทยครับ ตามด้วย Car on ที วี เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมรายการเราได้ทุกสัปดาห์แล้วครับ
รักแท้มันก็แค่ความฝัน แต่ถ้ารักกับฉันจะรู้ว่าสวรรค์มีจริง
โอ้โห นี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย ปิดรายการเลยดีกว่านะฮะ เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Car on ที วี นะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกๆวันเสาร์ทางททบห้า เวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสองห้าสิบห้านาทีนะครับ วันนี้ผมและน้องอังขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ